สูตรให้ฟัง นะ พระไตรปิฎกเล่มที่24อาพาธสูตรข้อที่60สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสวัสถี ลืมบอกไปว่าอาพาธสูตรก็สูตรแห่งความเจ็บป่วยนั่นแหละ สูตรแห่งการเรียนรู้ต้นเหตุของความเจ็บป่วยแล้วก็กำจัดมันนั่นเองนะ <coughs> ก็สมัยนั้นแหละนะท่านพระอานนท์ อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแหละท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้ว กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระคริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยมท่านพระอานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10ประการแก่คริมานันทภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของคริมานันทภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญา10ประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ ก็หมายความว่า นะถ้า พระคริมานนท์ได้ฟัง สัญญา10ประการ สัญญาแปลว่าความหมายรู้ ความหมายรู้ในองค์ความรู้10ข้อ ที่พระอานนท์เรียนกับพระพุทธเจ้า แล้วไปเล่าให้พระคริมานนท์ฟัง นะพระคริมานนท์จะเข้าใจและจะปฏิบัติได้ เมื่อปฏิบัติได้โรคจะหายฉับพลันทันทีเลยว่างั้นนะ โอ้โหนะ เนี่ย สัญญา10ประการเป็นไฉนคืออนิจจสัญญาอนัตตาอสุภะอาทินวะปหานะ วิราคะ นิโรธะ สัพพะโลเกอนาภิรตะสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานาปานสติ นะมีอยู่10ข้อเนี่ย นะ อาทีนี้พอ10ข้อนี้เป็นไงเรามาดูว่า10ข้อนี้เดี๋ยวจะลายตานะอาจารย์จะไปแบบเร็วๆนะ นะต้องบอกฝ่ายสื่อกันนะจะลายตาก็จะต้องบอกไปก่อน <laughs> ฝ่ายสื่อจะได้สวิตช์ไปที่ที่ไม่ลายตา นะเรามาดูผลนะ มาดูผลว่าบอก10ข้อไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ลำดับนั้นแหละท่านพระอานนท์ได้เรียน สัญญา10ประการนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระคริมานนท์อย่างที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวสัญญา10ประการแก่ท่านพระคริมานนท์ครั้งนั้นแล อาพาธนั้นของท่านพระคริมานนท์สงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญา10ประการนี้ ท่านพระคริมานนท์หายจากอาพาธนั้นก็แลอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการนั้นแล นะก็ละจากโรคนั้นได้ด้วยประการนั้นแลนะโรคหายทันทีเลยว่างั้นฉับพลันทันทีเลย นะ เรามาดูสัญญา10ประการนะมีอะไรบ้างจะลายตานะ คำว่าจะลายตาคืออาจารย์จะเลื่อนไปจุดนั้นเร็วๆปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดนะ นะ อ้าวนะมาแล้วนะสวิตมาได้นะ ดูกระอานนท์ก็อาทินวสัญญาเป็นไฉน ดูกระอานนท์เรามาเรียนรู้อาทินวสัญญา อาทินวะนี่แปลว่า อาทินวะนี่ก็คือแปลว่าโทษโทษ สัญญาแปลว่าความหมายรู้ หมายรู้ให้ได้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษเป็นไฉน ดูกระอานนท์ คือหมายรู้ว่าเป็นโทษแล้วก็ละเสียนั่นเองนะดูกระอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มากมีโทษมาก เพราะฉะนั้นอาพาธคือความเจ็บป่วยต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกาย โรคกายนี่ครอบคลุมโรคทุกโรคอยู่แล้วละ ที่เหลือน่ะเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นเองนะว่าเป็นโรคอะไรบ้าง นะโรคศีรษะโรคที่ใบหูโรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิด โรคจุกเสียดโรคลงราก โรคเรื้อนโรคฝีโรคกลากโรคมองคร่อโรคลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านโรคคุดทราชหูดโรคละอองบวมโรคอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวาน โรคเริมโรคพุพองโรคริดสีดวง สรุปแล้วก็โรคทุกโรค นะทุกอวัยวะ โรคทุกโรคทุกอวัยวะ นะ มีต้นเหตุดังต่อไปนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัส อาพาธมีปิตตะไฟความร้อนเป็นสมุฏฐานเป็นเหตุ อาพาธมีเสมหะน้ำ มีฤทธิ์เย็นเป็นเหตุนะเป็นสมุฏฐาน นะ อาพาธมีลมมีฤทธิ์เย็นเป็นสมุฏฐานเป็นเหตุ อาพาธมีไข้สันนิบาตนะก็คือ ร้อนเย็น ดินน้ำลมไฟแปรปรวนพิการ นะคือโรคอะไรก็ตามที่มัน รักษายากดินน้ำลมไฟมันแปรปรวนพิการหมด อันนี้จะต้องรักษาด้วยอริยปัญญา ใช้อริยศีลอริยปัญญามาแก้ นะ เนี่ยอาพาธสรุปแล้วมันก็มีความร้อนเย็นนั่นแหละร้อนเย็นไม่สมดุล เดี๋ยววันหน้าอาจารย์จะอธิบายให้ฟังอีกทีนะว่ามันมีอาการอย่างไรอย่างไรกันบ้างนะ แล้วก็มีไข้สันนิบาตคือความเจ็บป่วยทุกอย่างที่มันร้อนเย็นดินน้ำลมไฟมันแปรปรวนมันพิการ นะมันเย็นตีกลับเป็นร้อนร้อนตีกลับเป็นเย็นพันกันไปหมดเลย อันนี้ต้องแก้ด้วย อริยสัจสี่เท่านั้น นะอริยปัญญาเท่านั้นจึงจะสู้ได้นะ อาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธอันเกิดแต่การบริหารไม่สม่ำเสมอ อาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรมนี่แหละวิบากกรรม ความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ <coughs> ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายนี้ด้วยประการดังนี้ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าอาทีนวะสัญญา ให้หมายรู้ให้ได้ ว่านี่เป็นเหตุแห่งทุกข์แห่งโทษกำจัดมันเลย นะ สรุปพระพุทธเจ้าตรัสรู้พบว่า วิบากร้าย จะไปจับกับร้อนเย็นไม่สมดุลที่เหลือ จะนอกจากวิบากของกรรมนี่นะ ที่เหลือเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลทั้งนั้นเลยนะ วิบากร้ายจะไปจับกับร้อนเย็นไม่สมดุล เดี๋ยววันหน้าอาจารย์จะอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แล้วก่อโรคทุกโรค นะก่อโรคได้ทุกโรคสังเกตได้เอาหรือว่าเอาสรุปอันนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำวิบากดี ไม่ก่อวิบากร้ายนะ บำเพ็ญบุญชำระกิเลส นะความ อยากความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก อาจเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ทำกุศล นะช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ทำได้ ก็จะเป็นวิบากดี นะถ้าเราทำวิบากดีแก้วิบากร้ายแล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็นแก้ร้อนเย็นไม่สมดุล พลังวิบากดีจะไปจับกับสมดุลร้อนเย็น นะสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลาย โรคทุกโรคออกไป นี่เป็นการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ให้พี่น้องสังเกตได้ว่าเรื่องราวของวิบากนี่นะให้สังเกตได้นะว่า ใส่สิ่งเดียวกันเข้าไป เช่นกินสิ่งที่เป็นพิษ หวานมันเค็มเผ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะ กินเท่ากันเลย เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กินหวานเท่ากันเลยเนี่ย คนจะออกอาการไม่สบายเหมือนกันเป๊ะเลยไหม ไม่นะ เป็นโรคคนละโรคเลย เป็นโรคคนละโรคเลยนี่คือสัจจะอย่างนี้นะ ต่อให้เป็นโรคเดียวกันเป็นไงก็อาการไม่เท่ากัน ถ้าวัตถุ ทำให้เกิด วัตถุที่เกิดโรคเป็นตัวเดียวที่ทำให้เกิดโรค มันต้อง เป็นโรคเหมือนกันหมดใช่ไหม มันเป็นโรคเดียวกันเท่ากันใช่ไหม ใส่สิ่งเดียวกันเท่ากันเข้าไปมันก็ต้องเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหม แต่นี่มันไม่เหมือนกันแสดงว่า ทุกอย่างเกิดจากทุกอย่างที่เกิดในชีวิตคนเกิดจากวัตถุอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องมีพลังงานอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย เกิดจากวัตถุอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีพลังงานอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยพลังงานอื่นธรรมดาทั่วไปมันก็เหมือนกันหมดนะวัตถุกับพลังงานดินน้ำลมไฟอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ต่างกัน พลังงานวิบากดีร้าย มันมีวิบากดีร้ายมาเกี่ยวข้องด้วยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ในอาพาธสูตร และมีฤทธิ์ถึง 70% บวกเกินร้อยเลยนะวัตถุมีฤทธิ์แค่ 30% บวกลบเท่านั้น ท่านจึงตรัสว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเป็นใหญ่ประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ด้วยจิตวิญญาณ ทีนี้ ให้ป่วยโรคเดียวกันเลย แล้วก็ใส่ยาชนิดเดียวกันเข้าไปเลยผลออกมาเหมือนกันทุกคนไหม ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ ใช่ไหม บางคนก็หายบางคนก็ทุเลาปานกลางทุเลาน้อยบางคนก็ไม่หายบางคนก็แพ้เลยบางคนก็มีโรคแทรกซ้อนแง่นั้นเชิงนี้ใช่ไหม ถ้า ชีวิตเรามีแต่วัตถุเท่านั้นที่ออกฤทธิ์สร้างผล ผลมันก็ต้องออกมาเหมือนกันหมดใช่ไหมเป็นโรคเดียวกันกินยาชนิดเดียวกันผลต้องออกมาเหมือนกันหมดแต่นี่ไม่เหมือนกัน นี่ก็แสดงว่ามีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสิ่งนั้นคืออะไร วิบากดีร้ายใช่ไหม หรือแม้แต่โรคเดียวกันนั่นแหละคนเดียวกันนั้นโรคเดียวกันนั้นครั้งหนึ่งใช้ยาแล้วหายครั้งต่อมาไม่หายมีโรคแทรกซ้อนอีกต่างหากมีไหม มีด้วย ถ้าวัตถุอย่างเดียวเป็นตัวออกฤทธิ์ เขาก็ต้องหายทุกครั้งใช่ไหมเป็นโรคนั้นจ่ายวัตถุไปเหมือนกันที่เคยหายมันก็ต้องหายทุกครั้งใช่ไหมแต่นี่หายทุกครั้งไหมไม่ แสดงว่าวัตถุออกฤทธิ์อย่างเดียวจริงเปล่าไม่ใช่มันมีวิบากดีร้ายออกฤทธิ์ด้วย นี่คือสิ่งที่วงการสุขภาพทั่วโลกไม่รู้จัก แต่แพทย์พุทธศาสตร์รู้จัก นี่คือความลึกซึ้งที่ยิ่งใหญ่ นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้ว่าโรคเกิดจากวิบากร้ายไปจับกับร้อนเย็นไม่สมดุลในตัวนอกตัวไปก่อโรคได้ทุกโรค นะส่วนถ้าจะหายโรคเป็นไงกำจัดวิบากร้ายซะเพิ่มวิบากดีซะ แล้วก็ระบายร้อนเย็นไม่สมดุลออกไปซะใส่สมดุลร้อนเย็นเข้ามาซะ พลังวิบากดี จะมา จับกับสมดุลร้อนเย็น สร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกนี่คือพระพุทธเจ้าค้นพบอย่างนี้ ค้นพบอย่างนี้ นี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าจะต้องทำ นะ เวลารู้ต้นเหตุมันแล้วก็กำจัดที่ต้นเหตุมันเลยท่านก็ตรัสว่าประหารดับทุกข์ดับที่เหตุเลยเอาเหตุแห่งทุกข์ออกเอาเหตุแห่งความพ้นทุกข์เข้ามา ท่านก็ตรัสว่าดูกระอานนท์ปหานะสัญญาเป็นไฉน นะอะไรที่ต้องประหารออกกำจัดออก นะจะต้องประหารออกกำจัดออกอะไรที่ต้องประหารออกกำจัดออกแล้วจะหายโรคอย่างฉับพลันทันที ดูกระอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ท่านก็ให้ละกาม อย่าไปยินดีในกาม ให้ยินดีในพุทธะท่านว่างั้นนะยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงท่านว่าอย่างนี้ให้ยินดีในพุทธะอย่าไปยินดีในกิเลส ก็ให้ยินดีในการลดละเลิกกาม ความหมายกามคือการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่เป็นภัย การคิดที่จะเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยกลัวจะไม่ได้เสพนี่แหละนี่แหละกลัวจะไม่ได้เสพนี่แหละ นั่นแหละให้กล้าที่จะไม่ได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย แล้วกล้าที่จะมาเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นประโยชน์แทนนี่ต้องกล้าที่จะ หยุดเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น ถ้าทำแล้วมันเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นลดละเลิกไป ด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของกิเลสนี่แหละ ให้แจ่มแจ้งจนหมดอยากในการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย มีความกล้ามีความยินดี ที่จะ ไม่เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย กล้ายินดีที่จะมาเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์แทนนี่ข้อที่หนึ่งนะ สองย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็ หลังจากที่ นะอันนี้ให้กล้าที่จะล้างความชิงชังรังเกียจ ในคนสัตว์เหตุการณ์ โรคเรื่องร้ายต่างๆนั่นแหละ นะคนสัตว์โรคเรื่องร้ายต่างๆ ก็ต้องกล้าที่จะไม่ชิงชังรังเกียจในเรื่องนั้นไม่พยาบาท ไม่กลัวไม่ชัง ไม่ชิงชังรังเกียจไม่อาฆาตพยาบาทในสิ่งเหล่านั้น นะต้องกล้ารับกล้าให้หมดไป กามนี่เราละชั่วแล้วมาชอบดีมาทำดีแล้วเป็นไงพอไม่เกิดดีดังใจหมายมันร้ายเกิดแทนเป็นไง ก็กล้ารับกล้าให้หมดไป ยินดีรับยินดีให้หมดไปนั่นเองนี่คือพยาบาท สิ่งไหนที่เราชิงชังยังรังเกียจคนสัตว์เรื่องร้ายโรค มันก็มีเท่านี้แหละเนาะที่คนชังมีอะไรกว่านี้อีกไหม ไม่มีหรอกเนาะ แม้แต่ใจที่เป็นทุกข์ คน สัตว์นะ เหตุการณ์ คนสัตว์เรื่องร้าย โรค แม้แต่ความทุกข์ใจที่ยังแก้ไม่ได้ ก็ให้กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไป ในเมื่อพยายามแก้เต็มที่แล้วมันยังเข้ามาอยู่อีกอย่าไปชังมันอย่าไปชังอย่าไปกลัว คนเราพยาบาทมันอยากทำลายสิ่งนั้นทิ้งเนาะ ใช่ไหม กลัวสิ่งนั้นกลัวจะเข้ามาเข้ามากลัวจะไม่หมดไปโอ้อยากทำลายอยากทำลาย คนเราไม่ค่อยกล้าเนาะมันต้องกล้ากล้ารับกล้าให้หมดไปวิธีแก้ไม่ต้องไปทำลายหรอกกล้ารับกล้าให้หมดไป นะส่วนแก้ไขได้เท่าไหร่ก็แก้ไป แต่เราต้องกล้ารับกล้าให้หมดไปแก้เท่าไหร่ได้ก็แก้ไป นะ ก็ต้องทำแบบนี้ นะ ต่อไปย่อมมายินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ความคิดที่เบียดเบียนความคิดที่เบียดเบียน มันคิดไปแล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละวิหิงสาวิตกก็ต้องกำจัดออกไป จริงๆก็กามกับพยาบาทนี่แหละที่มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงรวมทั้งความคิดใดที่เราคิดแล้วมันทุกข์อ่ะคิดแล้วมันทุกข์อ่ะ คิดแล้วมันไม่สบายใจอ่ะ คิดแล้วมันไม่สบายใจมันกลัวกังวลหวั่นไหวไม่สบายใจทุกข์ใจไม่แช่มชื่นในใจนั่นแหละผิดหมดมันต้องคิดแล้วให้แก้วกล้าอาถรรพ์อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นั่นแหละต้องคิดให้มันถูกตั้งแต่ขนาดหยาบไปจนถึงขนาดเล็กต้องกำจัดมันให้หมด รวมทั้ง การเบียดเบียนด้วยร้อนเย็นไม่สมดุลด้านวัตถุด้าน เหตุการณ์ นะความไม่สมดุลด้านร่างกายด้านเหตุการณ์เราก็พยายามทำสมดุลร้อนเย็นด้านร่างกายสมดุลเหตุการณ์ก็ทำเข้าไป นี่แหละ ก็จะกำจัดวิหิงสาวิตกได้ นะคิดใดที่มันเป็นทุกข์ก็กำจัดออกไป นะต้องคิดให้มันพ้นทุกข์ให้ได้ คิดให้มันพ้นทุกข์ให้ได้ อย่าคิดแล้วทุกข์อย่าคิดแล้วไม่สบายใจ ต้องคิดให้พ้นทุกข์ พ้นความไม่สบายใจให้ได้ให้มัน สบายใจไร้กังวล นะแก้วกล้าอาถรรพ์เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลให้ได้ ข้อต่อไปย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ก็ อกุศลที่มันเกิดขึ้น นะเราก็ลดละเลิกไป นะสิ่งไม่ดีอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้อง กำจัดสิ่งไม่ดีนั้นด้วย ท่านตรัสว่ากำจัดอกุศลด้วยการทำกุศล ข้อนี้ก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไปเท่าที่เราทำได้ มันก็จะเป็นกุศลเป็นวิบากดีที่ดันวิบากร้ายออกไป ข้อละกามพยาบาทเบียดเบียนนั้นก็คือ นะชำระกิเลสไป นะแล้วก็ชำระตัวร้อนเย็นไม่สมดุลไปตัวไม่สมดุลเหตุการณ์ก็ชำระไป นะให้ใจไร้ทุกข์ นะ ให้ใจไร้ทุกข์ให้เกิดสมดุลร่างกายสมดุลเหตุการณ์ ส่วนอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นนั้น ก็ทั้งหมดนั่นแหละสิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเป็นไงเราก็ นะทำความดีไปช่วยเหลือผู้อื่น นะช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือข้อปฏิบัติเราก็ช่วยเหลือผู้อื่น เท่าที่เราทำได้ช่วยให้คนพ้นทุกข์นี่แหละดีที่สุด ก็จะเป็นวิบากดีดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าปหานะสัญญา นะก็ต้องทำอย่างนี้ นะนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนี้ การทำกุศลในท่านตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่74ว่าการทำกุศลจะทำให้อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป นะ อย่างนี้เป็นต้นถ้าปฏิบัติแบบนี้ได้พระพุทธเจ้าตรัสว่า โรคจะหายฉับพลันทันทีเลยท่านก็ตรัสไว้อย่างนี้นะ โรคจะหายฉับพลันทันทีเลย นะ อ้าวอาจารย์จะยกตัวอย่างนะมีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ อีกท่านหนึ่ง ยกตัวอย่างคนไข้